อาจจะมาแชร์ทีมลงไฮด้านะครับ ชั้น สิบห้า อ่ะมาเริ่มที่ตัวแรกก่อน ลูซี่ นี่นะฮะ speed สามสิบหก นะฮะ ตัวนี้ เพื่อนๆดู speed ไว้นะ ผมจะทำ speed สี่ตัวนะ เกิน สามสิบ อ่ะ ลีน่า ก็อัพ heal ครับ กับท่าแรก เน้นหน่อย สอง skill นี้นะฮะ heal กับท่าแรก อ่า ปัดคานนะ ซี สอง ขึ้นไปนะฮะ ต้อง ซี สอง นะฮะ ซี สอง ขึ้นไป อ่ะก็อัพ skill ด้วยนะฮะ ต่อไปวิกตอเรียฮะ ก็ธรรมดา ธรรมดา เอาให้ยืนได้ ปิดกิจก็อัพสอง skill ฮะ อ่า แล้วก็ให้ให้ยืน ให้ยืนได้เหมือนกัน อ่า เรียง skill ก็ประมาณนี้ อ่า เซตนี้จะเน้นยิงสี่ทีจบนะฮะ แต่ปาร์ตคานก็ต้องทำ damage ให้ ให้แรงพอสมควรฮะ ที่จะยิงจบ อ่า speed เกิน สามสิบ จะสี่ตัวนะฮะ อ่า สามตัว สี่ตัวนะฮะ เกิน สามสิบ ผมจะเปิดด้วยลีน่าเนาะ อ่า แล้วบิดกิตห้อยท้าย อ่า ลองดูฮะ เปิด buff ก่อนเลยนะ แล้วก็ลบ buff ต่อไปก็ฉีดครั้งแรกครับ ควรจะ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปนะฮะ damage ของผมมัน damage ไม่พอ จะเห็นว่าเราเราจะตีบอสเนี่ย บอสจะไม่แทรกขึ้นมาเลยนะฮะ ก่อนที่บอสจะออก skill ใหญ่ เขาจะไม่แทรกขึ้นมาตีเลยนะฮะ อ่ะ วน วนมาอีกรอบนะฮะ ฉีดครั้งที่สามครับ เห็นไหม ของผมเหมือน damage จะไม่พอเห็นไหม อย่างน้อยสัก เจ็ดหมื่น ครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เขาจะยืนครบเลยนะฮะ จะไม่มีใครตายเลย skill สี่รอบ อ่า แต่พอ damage ไม่พอจะต้องเข้ารอบที่ห้านะฮะ อ่ะ รอบที่ห้าเรียบร้อยนะฮะ จริงๆควรให้จบที่สี่รอบนะฮะ เพื่อนๆลองไปปรับใช้กับทีมของตัวเองดูนะครับ